I'm a flirt. Soon as I see her walk up in the club, I'm a
เออเออเออที่ไหนเนี่ย เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย มีแขนมีขาด้วย ฝนตก เอ้ย นี่มันเลือดนี่นะ ว้าว อย่างนี้ต้องลุกหน่อยแล้ว ลุกเลยดีกว่า เออลุกลุก ผมว่าผมต้องเดินสำรวจแล้วแหละว่าเราอยู่ที่ไหน แล้วเราต้องไปที่ไหน เอ้ย นั่นอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นโรงพยาบาลนะ
สวัสดีครับผมหมอเองครับเฮ้ยเบาได้เบานะเฮ้ยทีละคนครับทีละคนเฮ้ยช้าๆหน่อยครับช้าหน่อยโอ้ เฮ้ยเบาได้นะเบาได้นะ เบาได้นะครับเบาได้นะครับ
เฮ้ย หมอทำไรอ่ะ เอ้ย มีคนมา มีคนมาเฮ้ย
เฮ้ย
ไปหลบไปหลบ
ทำไรอ่ะ
เก่งนะเราเนี่ย ซ่อนคนด้วย มาผมมีปัญหาอะไรแล้วครับ คุณลูกค้า สวัสดีครับหมอ สวัสดีครับ มึงมาแค่นี้มึงกวนกูใช่ไหม เปล่าครับผมมาเฉยๆอะ เอามึงมาแค่นี้มึงกวนกูใช่ไหมเนี่ย มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอครับใจเย็นเฮ้ยใจเย็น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 
ใจเย็น